ไม่ได้พี่มันสะอาด ทำไมพี่ไม่อาบน้ำเลย
แปรงฟันกัน หลายเรื่องหลายแนวเนาะ
หนูก็ถ่ายรูปพี่ไปนะเผื่อไม่เห็นหน้าพี่อะ เผื่อคิดถึงพี่
จะเห็นไอ้พูดติ๊บมาให้ข่อยบอ
ผู้ใด
อันนั้นต่อเตยละ
ผู้ใดเอามาให้ผู้ใด
ของผู้ชายมาเป็นเก่ง
ป้าขายออกแล้วค่ะตัว อยู่ไปบางใดกับผู้เบาติดบ่คัน
ข่อยก็เลย โอ้
ไปไปอันมุกดาหารกันเพราะฉะนั้นก็เอาเงินอันกองย่ามาให้ติดจนเบิดไปเรียนตัวเพิ่นแท้
ตอนเขาร้องเพลงอ่ะ ตอนเขาร้องเพลงอ่ะ ข่อยเห็นเราอยู่ในร้าน ขายของข่อยได้ยินไหม
ทำนั่นน่ะ
พี่โก้อะ แล้วเรื่องที่พีกอ่ะ พี่ที่อยู่มุกดาหารอ่ะ
มาอีกเดียวเลย
เราหัวจากกองงานผู้เบาข่อย
บอก
เอ็ม
ครับแท้ มาเนี่ยตัดผมอ่ะกลับไปตัดผม
ให้สงสารให้ไหม
ป้าใช้ด้วยเนี่ยไอ้เป้า
แล้ว
อาบอะไรนานแท้ รอพี่ด้วยนะ พี่อาบห้านาที
ดูค่ะความอบอุ่นเนาะเดี๋ยวนี้
ฮะ อะไรนะ รอด้วยนะรอพี่ด้วยนะ
พี่โก้ดูจะขาดความอบอุ่นนะเดี๋ยวนี้
ไม่ขาดไม่ขาดแม่งน้องสาวกูเปิดประตูก็ได้ชู
อันนี้คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไปนะรอพี่ก่อน
ทำไมพี่เศร้าเลย
พี่จะตัดลง ตาน้องใส่ยก
พี่โก้เศร้าอะไรปะเนี่ยฮะ
นะ
เศร้าอะไรอ่ะ
ฮะ
เศร้าอะไรเนี่ย
เออเดี๋ยวรอเดี๋ยวพูดให้ฟังรอก่อน
ก็ดูออกหมดแล้วแหละดูออกตั้งแต่เมื่อคืนพี่ สลืมสลือแหละ มาหาโอมอ่ะตลอดเลย โอ้โห
เราเศร้าได้พี่โก้แต่ move on มันให้เร็วๆ
เออ
เท่านั้นแหละ
เล่นกาวิวอยู่เกาก่อน
ใช้ชีวิตให้มีความสุขก็พอ หนาเป็นสิวอ่ะพี่ซี่แบบ ตุ่มเต็มเลย
จุ่มจุ่มลงขึ้นหมูไง
ห้ามกับอาบมองเลยวะ มาเธอ
ไม่ชอบบวชบวชหรือยัง ว่างไหมคะ มีกี่ห้องคะ
เดี๋ยวก็ว่างค่ะเดี๋ยวก็มีคนออกมา
อยู่นี่แหละ โอเค ขอเข้าด้วยนะ แล้วก็นั่งขอแปรงฟันก่อนแล้วกันจะได้ไม่รู้สึกค่ะ
ถ้าพี่อ้อจะขอพี่อ้อต้องไปขอเจ้าอาวาสนะคะ
ฮะ อะไรนะ พูดใหม่
ไม่อยากกวนแล้วเลยวะ
อะไรอ่ะ
แล้วประพันธ์มุก
เด็กอะไรนี่จะกวนพี่ทำไม พูดใหม่สิ พูดใหม่ ว่าอะไรนะ
หนูบอกว่า
น้ำไหลไหมอ่ะน้ำไหล
ไหนเรากับฟัง
อะไรไหลกันว่า ว่าโอ้ผู้ใดเอาขวดน้ำให้เลย
หนูจะพี่อ้อทำไมไม่วางหนูหรอ
พี่ยังไม่วาง
หนูจะบอกว่าว่าอย่าง
ว่า
ถ้าพี่อ้อจะขอพี่อ้อต้องขอเจ้าอาวาส
โอ้
แต่ถ้าพี่อ้อไม่ขอพี่อ้อก็อาบเลย
อืม
คมคมหวานใจกางเกงในหวานตู
อืม โอ้โห
ไอ้โดนขอยังก็ขอมุกพอดีอายุหนาลานนางอะไรวะแม่มีไข่มุกไหมคะอะไรมั้งเนี่ย ตอนแรกจะหลอกอาบของมุกใช่ไหม
เราจะไปกินชาที่มันชื่อว่า เออ H O P มันอ่านว่าอะไรนะพี่ หนูไม่ได้เรียนนานนะหนูลืม
โฮป
เออใช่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  คือหนูไม่ได้เรียนนานค่ะขอโทษ
ไอ้บลูไอ้ปุด
หนูจะกลับไปเรียนดีพี่
มาทางนี้แหละถูกต้องละ
ใจหนูเอาไหมล่ะ
ใช่มาทางนี้ถูกต้องแล้ว
เอา
พี่ถามก่อนว่าใจหนูเอาอะไรเอางี้ดีกว่า
หนูแบบ
ฟังแล้วหนู
หนูหนูชอบที่ตัวเองได้ทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยอะแต่ว่ามันเรียนกศนแล้วไง แต่หนูอยากเรียนแบบมปลาย
ก็เท่ากันนะที่ก็เรียนกศน
เพราะอะไรบ้าแต่ออกกศน
หนูต้องการใช่
เชื่อไหมว่าถ้าทำงานได้ตังค์เองแล้วอ่ะจะไม่อยากกลับไปเรียนเลย
ที่หลัง ไม่ได้รอไม่ได้รอ
พี่เคยเจอแล้ว
เพราะว่าบาง
รูทีนกับบาสธวัชนะครับ เพื่อน เพื่อน โอ๊ตเข้าบ้านไปสอนพี่เต้นหน่อยนะ เข้าบ้านไปสอนพี่เต้นหน่อยดิ เอาพี่ก็อยากเต้นช่วงท้ายไงจะไปเต้นนะ
อะไรเหรอคะจะเปิดไทยเหรอคะ
จะปิดท้ายแบบว่าเป็นคอนเทนต์ไง
อาบน้ำแล้วแล้วค่ะโอ๊ยดูเก่าจัง
<laughs> พี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
เออไม่ยัง
มันหาอย่าง
หายมันเสียเลยกูว่าเลย
มึงหาอย่างมึงถามกูกูติดต่อบะมี่หรือบ่มี
อ่าเขาไปคือพงสายฟ้าแท้สมมติว่าฝนตกแบบ คือพงสายฟ้านี่
อ๋อมีอันใส่แล้วบ่ครับ
เอออันเปิดโลดใส่แล้วไอไออันซื้อมาอันแล้วไอเอาไว้
บ่ได้เลยเลยถามว่ามีอันใส่แล้วบ่
เกิดมาสวดแต่น้อคนเฮา
ใส่ผู้สาว
บ่มีใส่
ขอบคุณเด้อ
น้องสาวตัว
น้องสาว
ผู้ใดบอกผู้ใดสอนมึงฝึกฮะ ผู้ใดบอกผู้ใดสอนมึงเป็นแบบนี้
ถ้าอยากได้หมวกครับ
กูสอนมึงบอก
แม่น ดีไรดีไร
ไอ้น้องน้อง ไอ้นาย ไอ้ขึ้นรถกับพญเต้ยบ่ ฮะ ฝากโทรศัพท์ไปเพื่อนแน่เนี่ยเพิ่นลืมแล้วไปเสียขาไทยเลยบอกว่าไอ้บอก เออ เต้ยลิงเด้อเต้ยลิง
มีหลายเตยติ
จาก
ว่าออกบอกออกบอกอะไรอีหลีว่างั้น
ผู้ใด
กูนี่
กูกูพ่อเพิ่นบอกปั๊บกูอึ้งเลยดิกูกับบ่คิดว่าเขียนขนาดนั้นนะ
อืม ใครจะว่ากูทำยังไงก็ช่างกูกูรู้สึกแหมโก้ตั้งแต่ แต่ว่ากูบ่มีเงินสดไงหมู่บ้านกูบ่มีเลย
บ่กูก็แต่กูอึ้งคือกันแต่ กูยังอึ้งอ่ะ
บ่ว่าจะบ่มีเงินสดจากในบัญชีก็ค่อยมี
ม่วนบ่
หือ
ม่วนบ่ตีกลองม่วนบ่ จะไปตีน้ำ
บ่รู้นำมัน
สอนให้อ้ายแหน่
โก้นั่นเดี๋ยวเรามาแล้ว
โทรศัพท์ฝากไปเห็นได้ไหม
ตกใจคือหาโทรศัพท์เตะ
อ่านมึงเอ้ยเบา
พวกบ้ากระถาอยู่ว่าอ้ายไปใส่คือบ่เห็นมา ก็เลยก็เลยนึกว่าเจ้าแบบ
ว่างไว้นี่ บ่ ตั้งใจว่างไว้นี่หรือว่าลืม
เราลืม เพราะว่าตอนแรกเราว่าเสียชาติอันนั้นเราเอาอันนั้นมาให้กูเบิ่ง
นึกว่าตั้งใจมา ไอ้ยาสูบอ่ะ
อืม ทาแป้งหอมๆไปคนดมกัน
ไอ้ดม
มึงหอมแก้มอ้ายแหน่เอ้า มึงบ่ได้นะ มึงก็เฮ็ดหน้าคือจั่งกูบ่อาบน้ำนี่เนาะ อั่น ฟูก กูก็อาบน้ำซุมื้ออยู่เว้ย
ร้อย
มีบาร์ของฟันกูอยู่ใส่วะ
แน่
ทุกอย่างคือการตลาด
เห็นแต่ซอง
ถ้าซั้นถ้าซั้นมึงก็เซาคบกับกูซะ
เอออยู่ในร่างแค่
ถ้ามึงคิดกับกูแค่การตลาด เอาไปเลยอ้ายให้
แม่ไม่เห็น ไม่เห็นอี
เพราะว่าอ้ายซักแล้วมื้อวานนี้
นี่บัวไปใส่หรอก เห็นกล่อง
นั่นน่ะสิไปหาอย่างดี
อ้าวหัวสายกูก็เห็นนะ
บักโก้เฮ็ดหยังบ่
ว่าไหนอยู่ในร่างในกล่องอ่ะแม่งไม่ได้ใส่อยู่แล้ว
แล้วบ่มีสติ
กูคิดว่ามันอยู่ในนี้ ใส่ของเขาไป
มีเงินกินข้าวบ่ล่ะสู โก้มึงมีแบงเงินแบงก์ร้อยบ่ มึงเอาเงินไปให้มันเด้อ บอกว่าอั่น
ให้ใคร
บอกว่าอั่น <laughs> หัวหน้าฝากมาให้ว่าจั่งซี้
ฝากไว้ใคร เดียวอ่ะ
บ่มีเงินเดะโก้
มันอยู่ใส่หรอ
อยู่เทิงรถนั่นล่ะ หรือว่าเอางี้ดีกว่า ซื้อน้ำดีกว่าโก้ ซื้อน้ำซื้ออะไรไปให้มันดีกว่า
เรื่องเธอแบบ
มึงเอาไปให้มันแหน่เด้อ แล้วแล้วเพื่อน บ๊ายบาย